วันชัยชำแหละมีไหมทางรอดตั้ม
เออ
มีไหมครับ
ผมเนี่ยเป็นทนายความโดยอาชีพมา40กว่าปี เป็นผู้บริหารสภาทนายความมา4สมัย
ฮะ
ยังไม่เคยเห็นทนายความ ที่มีชื่อเสียงติดคุกติดตาราง
อ๋อ
เหมือนกับทนายตั้ม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นข่าวเรื่องทนายตั้มเนี่ย จึงเป็นเรื่องสะเทือนขวัญต่อความรู้สึก ของประชาชนที่ทำตัวเองเหมือนลักษณะช่วยเหลือประชาชน
อืม
อืม
แต่เบื้องหลังกลับโกงต้มตุ๋นวางแผน เพื่อจะตบทรัพย์มาเพื่อตนเองเนี่ย ฟังดูแล้วมันก็เป็นลักษณะของความโหดร้ายเหี้ยมโหดทีเดียวแหละครับ
อืม
มาถึงณวันนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าผมเป็นทนายตั้ม
ค่ะ
จะพาลูกพาเมียพาครอบครัวเนี่ย ไปกราบตีนเจ๊อ้อย แล้วก็ขอขมาลาโทษเลยจะไม่ขอสู้รบปรบมือแต่อย่างใดทั้งสิ้นครับคือประเด็นแรกเนี่ยเราจะสู้ได้ยังไงว่า
ฮะ
เป็นการให้โดยเสน่หา
อ่า
โดยเสน่หาเนี่ย71 ล้านเนี่ยฟังดูแล้วมันก็เอาสามัญสำนึกธรรมดาธรรมดา ไม่ต้อง สามัญอะไรเลยเนี่ยนะ มันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากแล้วให้เงินคน71 ล้านเนี่ย
อืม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 
อืม
สอง ถ้าบอกว่าเป็นการจ้าง กันเพื่อหรือยืมเงินเพื่อลงทุนตามที่ทนายสายหยุดว่า
อืม
มันก็ฟังแล้วก็ค่อนข้างจะไม่มีน้ำหนัก
อืม
การยืมเงินกัน แบบ71 ล้านเนี่ยโดยไม่มี อะไรอ่ะไม่มีหลักฐานเลยเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก
ฮะ
และประการต่อมาว่าเป็นการลงทุน แล้วคุณอ้อยเป็นการลงทุนแล้วทำไมเงิน71 ล้านมันดันมาอยู่ในกระเป๋าทนาย
อืมอืมอืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นไปไปมามาแล้ววนไปวนมาเนี่ยเฉพาะเรื่องอะไรเดียวเรื่องแรกเนี่ย
ครับ โอ้โห
ค่ะ โอ้
มันโอ้โหผมว่ามันยากอ่ะ
เออนี่แค่เรื่องเดียวนะ
อืม
เอาพอเรื่องรถเบนซ์นั่นอ้าวมีปรากฏว่ามีใบเสร็จ2 ใบขึ้นมาอีก แล้วคุณคิดว่าคนที่ขายรถเบนซ์เนี่ย
เออ อืม
ไอ้บริษัทที่ขายมันจะร่วมตายไปกับคุณด้วยหรือเปล่า
โอ้ไม่ร่วมแล้วฮะเออ
เออ
ฮะ
ถ้าเป็นคุณโจอ่ะคุณโจคุณเจี๊ยบคุณจะยอมตายไปกับทนายตั้มไหมล่ะ
ฮะ โอ้ ไม่ยอมฮะผมสู้ตายเลยถ้าเป็นบริษัทผมนะ
เออ ใช่
คุณก็จะต้องแถลงตามความเป็นจริงว่าทนายตั้มขอให้ผมออกครับ
เออ เออ อ่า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 
แต่จริงๆเนี่ยผมเก็บมาประมาณ10 กว่าล้านเท่านั้นแหละครับ
อืม
<laughs> เออ
ไปไปมามาเนี่ยมันก็ไม่มีใครยอมตายด้วยอ่ะ
ค่ะ
อืม อืม
นะ ดูจากข้อมูลพยานหลักฐานและผมเชื่อว่า งานเนี่ยตำรวจ เขาทำงานรัดกุมสอบพยานหลักฐาน นะเชื่อเหลือเกินว่าค่อนข้าง
อืม
จะดิ้นยาก
ดิ้นยาก
อืม
อาจารย์มันจะไปหมายที่คนสนธิเขาคาดหวังไหมอังยี่ซ่องโจรซึ่งมันดูหนักกว่าพวกฉ้อโกงธรรมดา
นะ ครับ ผม ยังมองว่าไปไม่ถึงเพราะมันคนละ
อ๋อเหรอ
ต่างครั้งต่างคราวกัน
อ๋อ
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 มันอาจจะครั้งคือไอ้อ้างยี่ซ่องโจรนี่มันต้องรวมหัวรวมตัวกัน
อืม
แล้วก็กระทำการนั้น แต่ แม่มันจะไปได้หรือเปล่านี่ผมยังไม่แน่ใจนะ
ยกเว้นว่าไปพิสูจน์ทราบได้ว่ามันมีเครือข่ายเกิน5
ฮะ
คนถูกไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ผมว่ามีเครือข่าย แต่ผมนึกไม่ถึงนะว่าทนายความเนี่ย
อ๋อ เออ
ที่ต่อหน้าต่อตาพี่น้องประชาชนตามโซเชียลตามสื่อแสดงตัวเป็นพ่อพระแสดงตัวเป็นการช่วยเหลือประชาชนจะมีวิธีคิดที่มันแยบยลเห็นเงิน
อืม
เห็นกับเงินเห็นแก่ตัวจนไม่น่าคิดว่าน่าจะเป็นทนายนะ
อืม อืม
ไปไปมามาผมยังมองเฮ้ย ตกลงว่าคุณเป็นทนายแล้วในที่สุดมาเป็นโจรหรือว่าเบื้องหลังจริงๆคุณเป็นโจรแล้วมาเป็นทนายวะเนี่ย
โอ้โห
ผมนึกไม่ถึงเลยนะเพราะนิสัยสันดานการศึกษาอบรมของทนายเนี่ย
อาจารย์ เออ
มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคุณ
ฮะฮะ
อืมอืมค่ะ
อาจารย์รู้จักส่วนตัวไหมเคยคุยอะไรกันบ้างไหม
เขาเคยมาขอความช่วยเหลือผม
ค่ะเรื่อง
แล้วนิสัยเขาเป็นยังไงตอนนั้น
คือเขาตอนผมเป็นสวนี่ถอยไปน่าจะประมาณไม่เกิน3 ปีเนี่ย
อ่า
เขาเคยมาขอความช่วยเหลือผมเรื่องหนึ่งขออนุญาตไม่บอกกันแล้วกัน
อืม
เรื่องใหญ่ไหมคะเรื่องใหญ่
มารายการนี้ต้อง
ก็แปลว่า เรื่องของเขาแหละเรื่องคดีโกงคดีความแต่รายละเอียดขออนุญาตไม่บอก
โอเค แล้วอาจารย์ช่วยไหมครับ
มาขอความช่วยเหลือ
ช่วยไหม
ผมเห็นกิริยาท่าทางเดินมา ถามว่าโดยส่วนตัวรู้จักไหม
อ่า
ไม่รู้จักแต่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งฝากมา บอกว่าเฮ้ย ไปขออาจารย์วันชัยมัน
อ๋อ
นะ แล้วเขาก็มาพบผมสมัยที่ผมเป็นสว
ครับ
มีลูกน้องเดินประกบมา2 คน
ค่ะ
อืม
เดินคือปกติคนจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่นี่เขานี่มันรุ่นลูกผมอะ
อ่า
ปกติคนจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่แม้แต่ตัวผมเองนะคุณ
ค่ะ
ผมก็จะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะ
ค่ะ
ไอ้นี่มันเดินกลางมาเลย
โอ้
มันเดินแบบยะโสโอหังว่าฉันเป็นคนดังอ่ะ
อ่า
อืม
อ่าอ่า
ตอน
แล้วก็มีลูกน้องเดินประกบซ้ายขวา2 คนน่ะ
ฮะ
อืมช่วง
แล้วรู้ไหมเวลาเจอผมยกมือไหว้อ่ะ คือเราเห็นท่าทีการไหว้การอะไรเนี่ยเราก็รู้นะเราเป็นผู้ใหญ่อายุขนาดนี้แล้วอ่ะ
ค่ะ
แล้วผมก็เป็นอาจารย์ทนายมาไม่รู้ตั้ง
อืม
เด็กๆรุ่นนี้มันรุ่นหลานรุ่นลูกเลยอ่ะ
ฮะ
เขาเรียกผมว่าไงรู้ป่ะ
เรียกว่า
พี่ครับ
โอ้พี่วันชัย
เรียกพี่วันชัย
ต้องเรียกอาจารย์นะ ใช่ไหม
คือเราก็ไม่ได้ถือนะแต่
เข้าใจเข้าใจ
เขาเรียกผมว่าพี่อ่ะผมยังจำได้ตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งวันนี้แล้วก็เห็นกิริยาท่าทางนี่
ฮะ อืม
ผมว่าผมในชีวิตผมว่าเคยดังนะคุณ
ดังฮะตอนนั้นดังงู
แล้วผมว่าเคยมีตำแหน่งแห่งหนนะ
ค่ะ
แต่ผมจะอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ก้าวร้าวไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็อ่อนน้อมถ่อมตน
ผู้ใหญ่ ครับ
อืม
โอ้โหแต่นี่มันลักษณะมันเดินกลางมามันเหมือนกับให้คนอื่นเห็นว่าผมคนดังอ่ะ
อ่า
สองแล้วก็มีลักษณะมันแข็งกร้าวอ่ะ
โอ้โห ครับเลยไม่ช่วยเลย
แล้วคำพูดเนี่ยมันก็ส่อภาษาเรียกเราเรียกพี่
อืม ครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว
มันห่างกันขนาดไหนอ่ะ
เออ
เออเออเออ
เหมือนต้องการตีซี้อย่างนี้ไหมคะก็เลยเรียกพี่มั้งอาจารย์
มันไม่ใช่ตีซีหรอกมันไม่ให้เกียรติ
เหรอ
ให้เกียรติ
ไม่ให้เกียรติอ๋อ
โอ้อาจารย์
ผมยืนยันว่าถ้าเป็นยุคผมบริหารสภาทนายความผมจะไม่ปล่อยให้ไอ้ทนายหิวแสงเนี่ยมันลอยอังคารอยู่แบบนี้
โอ้
โอเค
เออ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์วันชัยฮะ